ไปดูบรรยากาศที่บริเวณพระบรมมหาราชวังที่ศาลาสหทัยสมาคมนะคะ วันนี้พสกนิกรชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศค่ะ ก็ยังคงทยอยเดินทางกันเข้ามาเพื่อร่วมแสดงความอาลัยต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างเนืองแน่นนะคะ โดยเฉพาะวันนี้คุณสุภวรรณคะเป็นวันสุดสัปดาห์แล้ว
ค่ะ
ซึ่งจะมีวันหยุดยาวต่อเนื่องสามวัน หลังจากวันนี้เป็นต้นไปคาดว่าพสกนิกรชาวไทยน่าจะหลั่งไหลกันเข้ามามากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะประชาชนที่รอต่อแถวเข้ามาสักการะพระบรมศพเล่าว่าเป็นบุญของตัวเองมากนะคะที่ได้เข้ามาแสดงความอาลัยแด่พระองค์เพราะว่าพระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณแก่ประสบกนิกรอย่างหาที่สุดไม่ได้
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาถวายความเคารพพระองค์ท่าน พระราชกรณีกรณียกิจของพระองค์ทุกด้านที่เราได้รับรู้มาอย่างเงี้ยว่าพระองค์ทรงแบบ ทำเพื่อประเทศชาติมากขนาดไหน เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเรา ได้ ทรงเป็นเป็นกษัตริย์ที่ ดีแล้วก็ เป็นกษัตริย์ที่ ยิ่งใหญ่คิดว่าแบบทำให้ ประชาชน นับถือขนาดนี้ก็ทรงเป็นพระกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่อะค่ะ
นอกจากประชาชนทั่วไปแล้วนะคะ วันนี้บุคคลสำคัญค่ะ ที่เดินทางมาที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังนะคะ ตลอดทั้งวันมีทั้งคณะทูตานุทูตจากนานาประเทศ ได้เดินทางมาลงนามแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะ จนกระทั่งเวลา
ค่ะ
สิบหกนาฬิกานะคะสำนักพระราชวังได้ปิดศาลาสหทัยสมาคมค่ะ สรุปจำนวนประชาชนที่เดินทางมาแสดงความอาลัยในวันนี้ทั้งหมดนะคะ สามหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสี่ คนค่ะ แล้วก็มีประชาชนบางส่วนได้ถวายเงินเพื่อร่วมบำเพ็ญพระราชกุศล หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ รวมทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ คิดเป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ